สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ โอ้ ช่วงเที่ยงเนาะก็เมื่อเช้านี้ก็ทั้งดูดน้ำเนาะสูบน้ำแล้วก็ไถไถเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ก็มาทีนี้หว่านขี้ไก่แล้วก็มาปั่นนะครับ เอฟ ซี นี่ปั่นกำลังช่างพงกำลังจะปั่นนะครับ เอฟ ซี เพิ่งจะลงเนาะลงปั่นนะครับ เอฟ ซี ก็เตรียม ทีนี้ปั่นเสร็จก็จะดำเนาะลุยนะครับ เอฟ ซี วันนี้ลุยเป็นวันที่สองที่สามแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ว่าไล่ตรงแปลงนี้นะครับ เอฟ ซี ผมหว่านขี้ไก่เยอะนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าข้าวข้าวไม่สวยเนาะปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ต้องหว่านเยอะๆเนาะเอาขี้ไก่ลงเยอะมากเลยนะครับ เอฟ ซี ใช้ขี้ไก่ด้วยเนาะเพราะว่าปุ๋ยกลัวปุ๋ยไม่พอเนาะหว่าน ก็เลยเอาขี้ไก่ช่วยเนาะใช้ฝุ่นนี่ช่างพงก็ปั่นปั่นปั่นขับรถไถปั่นแจ๋วเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ยนี่ครับก็กลัวมันติดหล่มด้วยนะครับ เอฟ ซี รถไถถ้าติดหล่มเมื่อใดใช้ต้องเรียกเนาะให้แม่ต่อยแม่มาต่อยเนี่ยไปหารถไถมาดึงนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าดินตรงนี้แปลงนี้นะครับ เอฟ ซี มันเป็นตมเนาะเวลาไถมีน้ำเนี่ยมันจะแตกไปเลยนะครับ เอฟ ซี มันจะไม่เป็นก้อนเนาะบ้านผมเรียกว่าเห็นไหมมันแตกหมดเลยนะครับ เอฟ ซี รถวิ่งไปก็เป็นตมไปเลยนะครับ มันแตกมันเหนียว มันไม่ใช่ดินเหนียวเนาะมันเหมือนตรงที่ดำเสร็จถ้ารถวิ่งบ่อยไม่แน่นะครับ เอฟ ซี ถ้ารถวิ่งบ่อยๆเข้าเนี่ยกลัวนะครับ เพราะว่ากลัวมันหล่มเนาะรถติดหล่มนะครับ เอฟ ซี ปีที่แล้วไม่ติดหล่มปีนี้ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี เอาขอขออย่างเดียวเนาะอย่าติดหล่มเนาะถ้าติดหล่มนี่ได้ไปหาคนมาช่วยเนาะทางรถไถมาดึงขึ้นแล้วครับ เอฟ ซี หว่านขี้ไก่โอ้ยผมหว่านเนาะนั่งกระเช้ารถเลยนะครับ เอฟ ซี ยืนอยู่ที่กระเช้ารถเลยใช้กระเช้าเนาะมาเอากระสอบขี้ไก่มาใส่ใส่ไล่แปลงนี้เนาะสิบเกือบยี่สิบนะครับ เอฟ ซี ยี่สิบกระสอบกองขี้ไก่เจ้าท่านนี่เลยนะครับ เอฟ ซี สุดยอดเลยเอาข้าวสวยๆ ข้าวจะได้เยอะเนาะ ข้าวจะได้งามจะได้เม็ดโต นี่ครับก็ช่างพงก็โอ้มันแดดเนาะ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับพี่ซีแต่มันไม่ตกเนาะ ไม่รู้มันเป็นอะไร ช่วงนี้ก็แดดร้อนแล้วล่ะครับพี่ซี นั่งตรงนี้เนาะ นั่งอยู่ตรงผานรถไถนะครับพี่ซีนั่งดูช่างพงปั่น อืม นี่ครับก็ ต้อง รีบทำนะครับพี่ซี ข้าวจะได้โตเร็วเนาะ ปัญหาอยู่ที่น้ำนะครับพี่ซี ฝนตกมาไม่มีน้ำเนี่ย กลัวข้าวจะไม่ขึ้นไม่งามเนาะเพราะว่า กลัวว่าดินมันเค็มนะเพราะว่าหว่าน ปุ๋ยหว่านฝุ่นฝุ่นมันเยอะเนาะ หว่านฝุ่นใส่ข้าวเนี่ย มันเยอะ ก็เลย กลัว มันดินเค็มถ้าดินเค็มนี่กลัวมันกัดต้นข้าวตาย ขี้ไก่กัด นะครับอยู่ตรงเหลืออยู่แปลงนี้นะครับพี่ซี แปลงนี้จะใหญ่ยาวหน่อย วิวภูเขา ช่างพงก็ลุย ช่างพงทั้งขับ ผมขับไม่เป็นนะครับพี่ซีขับรถไถ ได้แต่ลงมานั่ง ดูนะครับพี่ซีนั่งถ่ายคลิปดูไปด้วย เผื่อรถเป็น รถติดลมก็จะได้ช่วยเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วเหรอครับพี่ซีเนี่ย เพราะว่า มันปั่นง่ายเนาะดินแปลงนี้ นาหล่มนา นาแปลงนี้มันจะเป็นไม่ไม่ใช่ดินเหนียวนะครับพี่ซี เหนียวก็จริงแต่มันปั่นแตกปั่นละเอียดนะครับพี่ซีเนาะ มันจะไม่เป็นก้อนเยอะ โน้นที่ไร่ที่สวนอยู่ตรงโน้นนะครับภูหลวงตรงโน้น กับอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้มองไกลไม่ได้นะครับพี่ซีเพราะว่า มัน มันย้อนแสงหรือเปล่าครับมันมืดหรือเปล่ามันมองไม่เห็นชัดนะ นะครับ บริเวณนี้นาที่ทำเสร็จก็คงเสร็จแล้วเนาะ อ้าวขอภาวนาให้ฝนตกนะครับพี่ซี ไม่รู้ว่าท่านเทวดาอยู่ที่ไหนเนาะ ทำไมฝนไม่ตกเนาะ ท่านประทานข้าวอยู่เซเว่นหรือเปล่าทุกวันนี้เนาะ มีแต่ เพราะว่าฝนไม่ตกเนาะ ทุกวันนี้ เข้าเซเว่นบ่อยเนาะ เพราะว่า สะดวกสบายนะครับ เอฟ ซี เข้าเซเว่น ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเนี่ยโอ้หิวข้าว ทำกับข้าวเนาะเลยยุ่งยากนะครับ เอฟ ซี เนาะ เข้าเซเว่นง่ายครับ เอฟ ซี ถือตังไป อยากได้อะไรก็หยิบเอาหยิบเอาสั่งเอาเรียบร้อยจ่ายตังค์ กินได้สบายเลยนะครับ เอฟ ซี เข้าเซเว่น ทำนาเนี่ยโอ้ลำบากนะครับ ไหนจะไถไหนจะดูดสูบน้ำเนาะ ไหนจะ ถอนกล้าไหนจะดำนะครับ ซี โอ ถ้ามีตังค์เข้าเซเว่นง่ายแป๊บเดียวเองครับ เอฟ ซี ประตูเซเว่นก็ไม่ได้เปิดนะครับ เอฟ ซี เนาะถ้าพูดถึงร้านเซเว่นก็ ขอโทษขออภัยนะครับว่าพูดผิดก็ ง่ายแป๊บนึง เดินเข้าไป เปิดเรียกให้ประตูให้เรียบร้อยเนาะ ช่างพงลุยแล้วครับพี่ ปั่นยังไม่ถึงรอบนะครับ เอฟ ซี ดินก็น้ำก็เยอะเข้าเยอะเข้านะครับ เอฟ ซี เพราะว่าช่วงนี้นี่ ดินมัน เก็บน้ำอยู่เนาะแปลงนี้นะครับ เอฟ ซี ไปแล้ว โอ้เห็นแดดแล้วที่อยู่ที่ภูหลวงเนาะ แดดร้อน อยู่ที่ ภูตากมองนะครับ เอฟ ซี ภูตากมอง มืดครึ้มเหมือนเดิม อยู่ที่ภูหลวงนี่เห็นเริ่มเห็นแดดแสงแดดแล้ว แต่ ภูตากมองนี่ ครึ้มนะครับ เอฟ ซี โอ้ ไม่ได้ขึ้นเขาหลายวันแล้วนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ขึ้นไปหาอยู่หากินเนาะ ก็มัว ยุ่งกับ การทำนาเนาะ ก็หยุดก่อนนะครับ เอฟ ซี ขึ้นเขาวันปีนี้ครั้งนี้เนาะ สงสัยจะหยุด ยาวครับ เอฟ ซี เอาคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ